ดร.อนันต์ให้ข้อมูลโมเดอร์นาเข็มละ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ได้แค่ครึ่งโดส หลังดราม่าหนัก กรณีราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เตรียมเปิดจองวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกัน โมเดอร์นา ห้าสิบ ไมโครกรัม อัตราเข็มละ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ส่วนวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกัน Sinopharm อัตราเข็มละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท โดยมีเงื่อนไขการจองตามที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นผู้กำหนด ต่อมาเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ล้นหลาม ชาวเน็ตส่วนใหญ่ไม่พอใจ เพราะเป็นที่ทราบดีว่าก่อนหน้านี้โรงพยาบาลเอกชน เปิดจองวัคซีนทางเลือกในราคาเข็มละ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งเปิดให้จองมานานแล้วหลายเดือน แต่ปัจจุบันยังไม่มีวี่แววแน่ชัดว่าจะได้รับวัคซีนเมื่อใด ต่อมาเรื่องดังกล่าว ดร.อนันต์จงแก้ววัฒนา นักไวรัสวิทยาผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการ ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือ ไบโอเทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าว โดยระบุว่า โมเดอร์นา ห้าห้าห้า บาท คือครึ่งโดสนะครับ ราคาที่จองไปเป็น หนึ่งร้อย เอ็ม ซี จี ต่อโดส ไม่ได้จองแพงครับต่อมาโพสต์อีกว่า โมเดอร์นาเข็มกระตุ้นที่ใช้โดสต่ำลง คือจาก หนึ่งร้อย เอ็ม ซี จี เป็น ห้าสิบ เอ็ม ซี จี มีข้อมูลยืนยันมาจากโมเดอร์นาว่าสามารถทำได้นะครับ ค่าแอนติบอดีที่กระตุ้นมาได้ด้วยปริมาณวัคซีนที่ลดลงครึ่งหนึ่ง สามารถพุ่งสูงขึ้นเมื่อเทียบกับหลังเข็มสองใหม่ๆมาได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงผู้สูงอายุด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด